สวัสดีจ้า มื้อนี้แอนอยู่ทุ่งเนาะจ้ะ มาเฝ้างัวเฝ้าแพะแล้วก็เฝ้าเป็ดอยู่นา ก็เลี้ยงไว้หลายอยู่ ไว้เพื่อกินนั่นล่ะจ้ะ บ่ได้ บ่ได้เอาไว้เพื่อขายเพื่อหยังดอก ไว้งัวนี่ก็เป็นมูลเป็นมังให้ลูกให้หลาน แพะก็ให้มันขยายก็เป็นรายได้ ก็เก็บว่าเป็นรายได้ระยะยาวเนาะ เทิงงัวเทิงแพะ ส่วนเป็ดกับไก่ที่เลี้ยงไว้ก็เป็นอาหารในอนาคตคือกัน ก็มีปลา มีปู มีหยังแหน่เล็กเล็กน้อยน้อยนะจ๊ะอยู่นา แต่ว่ามื้อนี้ก็เว้าอิหยังไปหลายเนาะ ไร้สาระไปจักหน่อย มื้อนี้สิพามาปั่นหลอดที่แอนมัดไว้ไปสอง อี พี เนาะ กะจักเป็นจั่งใดคลิปกะหัวก็หัดเฮ็ดเนาะ อันนี้แอนก็สิมาปั่นหลอด แล้วก็คลิปต่อไปก็สิเป็นทอให้เบิ่งเด้อ อันนี้สิปั่นหลอดบัดนี้ อุปกรณ์มาเบิ่งอุปกรณ์ของแอนเด้อ อันนี้ก็สิเป็น อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากงติ อันนี้ก็เป็นไน ไนแบบ ดัดแปลงโมเดิร์นโมเดิร์น ก็ก็บ่ถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันพอปั่นได้อยู่เนาะ เสียงมันก็สิดังวึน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 เลย ปั่นไปแล้วหลอดหนึ่งนะจ๊ะ แน่นอีกติ๊กแข็งปักหนึ่งหลอด ปั่นหลอดไอ้หัวนี่ได้ประประมาณสี่เมตร หลอดประมาณสิบหกหลอด ตำคันมันก็แล้วอยู่จ้ะมื้อหนึ่ง แต่ถ้าถ้าบ่มันก็สองมื้อ <laughs> ไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ อันนี้บ่แม่นบ่แม่นลายที่ แม่นลายที่แอนถ่ายบ่ แม่นบ่วะ เฮ็ดห้าหัวเนาะ แอนก็บ่แน่ใจว่าลายใด แต่ว่าปั่นลายใดก็ได้ดอก เดี๋ยวค่อยไปทอลายนั้นโชว์ก็ได้ ไปเลย ไปเลยเนาะ ปั่นได้เต็มหลอดแล้ว แอนก็สิเด็ดหม้องต่อผืน บ่แม่นว่าสิเด็ดเลยได้เลยจ้ะ แอนจะมาแทกก่อนว่านี่ ด้ายมันเป็นลายเส้นเดียวกันบ่ เพราะมันมีหลายลำเนาะ ลำแต่ละลำเราก็มัดคนละแบบ อันนี้ลำเดียวกัน แอนสิมักเด็ดอันที่เป็นลำเดียวกัน เพราะว่ามันหาง่ายเฮ็ดง่าย ถ้าไปเด็ดต่อลำ เราไปขึ้นอันใหม่เราอาจสิจำบ่ได้ เราต้องเด็ดลำเดียวกัน ไปเด็ดกันเลยเนาะ เด็ดแล้ว เด็ดแล้วก็เบิดหลอดเลย เด็ดแล้วจ้ะ นี่หลอดนี้เสร็จไปหนึ่งหลอด ถอดออกมา ร้อยใส่เข็มไว้ ถอดบ่ออก โอ้ย เด็ดออกมาได้แล้วจ้ะ แอนก็สิมาห้อย ห้อย ห้อยไว้ มันสิได้ลายต่อกันเนาะ แอนสิเฮ็ดแบบนี้ ทุกหัว มี มีทุกหัว ทุกหัว ทุกหัว นี่ พอเราหยิบ เราก็จะหยิบหลอดสุดท้ายเนาะ มันก็จะเรียงกัน ลายมันจะต่อกัน ต่อกัน ต่อกัน มันก็จะเป็นผืนคือเก่า ประมาณสิบแปดหลอดจ้ะ ไปกันเลยจ้ะ ปั่นเสร็จแล้วนะจ้า ปั่นได้ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่หลอด ในสิบสี่หลอดจะมีอยู่สี่เม็ด คลิปนี้แอนก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อจ้า หาคลิปหน้าสิไปเป็นคลิปที่ไปทอลายให้เบิ่งเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ้า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดนำแหน่เด้อ ติชมได้เด้อจ้า ขอบคุณครับ